เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เปิดร้านค้าร้านขายของได้สบาย ติดถนนใหญ่ครับถนนหลักเลย พร้อมกับร้านขายของนะครับ สามารถสานต่อได้เลยครับ มีของในร้านด้วย เหมาะสำหรับท่านที่กำลังอยากเปิดร้านขายของเป็นของตัวเองครับ อยู่ในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวแน่นอนนะครับทำเลหน้าถนนขายของอย่างเงี้ยครับ แต่เดิมก็เป็นร้านค้าอยู่ครับ มีฐานลูกค้าเดิมอยู่แล้ว พื้นที่กว้างขวางครับ ถึง 100 ตารางวา ทำเลดีอย่างนี้ครับ กับบ้านสวยๆ สภาพใหม่ขายแค่ 800,000 บาทเท่านั้น คุ้มค่าแน่นอนครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีที่สวยทำเลดีให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ